สวัสดีครับ สวัสดีครับเซียนปุ๋ยลุยสวนกับอาจารย์เพชรจ้าพาลุยนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเขตของตำบลคลองใหญ่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี อยู่หน้าสวนนะครับทุเรียนขนาดใหญ่ของสวนของพ่อนะครับจำได้ไหมครับในแปลงนี้นะครับเมื่อประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสเข้ามาติดตาม แล้วก็มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทั้งโครงสร้างของดิน และก็ในส่วนของต้นทุเรียน ทุเรียนที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นทุเรียนหมอนทองทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้มีโอกาสเข้ามาพัฒนาปรับปรุงครั้งแรกเลยนะครับ แปลงจะเหลืองทั้งแปลงเลย ปัญหาเกิดจากสภาพของแปลงเกิดน้ำท่วมขัง แล้วก็มี เนื่องจากสภาพดินเป็นกรดสูงอยู่ที่ประมาณ 4.6 ถึง 4.7 นะครับ เราก็พยายามที่จะปรับปรุงในเรื่องของโครงสร้างดินโดยการใช้ฮิวมิกนะครับ แล้วก็ในส่วนของอินทรีย์นะครับเข้าไปร่วมด้วยนะครับ จนดินเริ่มมีสภาพที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีการใช้ยิปซัมนะครับ เพื่อทำให้โครงสร้างของดินโป่งร่วนซุยมากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มีการใช้ปุ๋ยที่มีคุณสมบัติกินได้เร็วเลยนะครับ ก็เป็นปุ๋ยของ King One 1233 ซึ่งเป็นอะมิโนเคลือบฮิวมิกนะครับธาตุอาหารก็จะสูงนะครับ ตามไปด้วยแล้วก็ในส่วนของตัว ฮิวมิกนะครับ ก็จะไปช่วยทำให้สภาพดินมีการโป่งร่วนซุยดีขึ้นไปด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจะได้มีโอกาสมาปรับปรุงนะครับ ร่วมด้วยก็คือเรา มีการให้อาหารทางใบเข้าไปด้วย นั่นก็คือ King Amino Formic นะครับ King Amino Formic ก็คือในกลุ่มของสังกะสีสาหร่ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวทองแดงนะครับ และที่สำคัญก็คือมีอะมิโน 24 ชนิดที่จำเป็นนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้ทั้งสภาพทางดินก็สภาพที่สมบูรณ์มากขึ้น ทางใบก็กินอาหารได้เต็มที่นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลง โครงสร้างข้างหลังที่เรามองเห็นอยู่นี้คือในส่วนของมีการใช้ปุ๋ยละนะครับ แล้วก็มีการใช้ตัว King Amino Formic เข้าไปนะครับ ก็คือในส่วนของสาหร่ายสังกะสีนะครับ ซึ่งให้ทั้งทางดินแล้วก็ให้ทั้งทางใบนะครับ ต้นทุเรียนก็เลยมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น แล้วที่สำคัญพอมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น พอเราไป วัดค่าของดิน pH ดินตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 5.8 ถึง 5.9 นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นผลลัพธ์อีกหนึ่งผลลัพธ์นะครับในการใช้นะครับปุ๋ยที่ถูกต้องให้ในเวลาที่เหมาะสมและที่สำคัญก็คือโครงสร้างของดินต้องมาก่อน ถ้าโครงสร้างของดินมาก่อนนะครับ ทุกอย่างนะครับจะทำให้ต้นพืชมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของปุ๋ย อะมิโนนะครับ King One นะครับเป็นเนื้อปุ๋ยล้วนๆ 100%นะครับก็คือ 50 กิโลเต็มนะครับแล้วเคลือบด้วยตัวฮิวมิกเลย ไม่มีส่วนผสมของดินและที่สำคัญก็คือมี OM อยู่ประมาณ 10 OM นะครับแล้วก็พืชสามารถกินได้เลย ไม่ต้องรอการสังเคราะห์แสง ผลลัพธ์ที่เห็นอยู่ข้างหลัง เป็นการันตีและผลลัพธ์ในวันนี้ให้กับเกษตรกรทั่วประเทศได้มีความมั่นใจนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับ หรือสนใจข้อมูลสามารถโทรมาสอบถามอาจารย์เพชรจ้าได้ที่ 062 656 5597 นะครับ หรือ 064 279 6565 นะครับ แล้วก็ติดตามที่เซียนปุ๋ยลุยสวนได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมในวันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ